ความรวยแบบนี้เลยครับ ขออาราธนาบารมีขององค์เจ้าปู่อือลือราชานาคราชผู้เป็นประมุขประธานแห่งเมืองรัตนนครนี้ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเหล่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บรมโกศปู่ฤาษีผู้มีฤทธิ์ทั้ง 108 ตน ท้าวเวสสุวรรณ ขออัญเชิญท่านทั้งหลาย ยกมาลงนะ เปิดทรัพย์ เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ เปิดอำนาจ เปิดวาสนา เปิดดวงเศรษฐี เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดดวงมั่งดวงมี เปิดความร่ำความรวย เปิดความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานของท่านเจ้าภาพ ณ บัดนี้ ณ เวลานี้ด้วยเถิด นะชาริติ เงินทองไหลมานะชาริติ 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 ข้าวของไหลมานะชาริติ การงานไหลมานะชาริติ โชคลาภไหลมานะชาริติ อำนาจวาสนาไหลมานะชาริติ พุทธังปะมะเงิน ธัมมังปะมะทอง สังฆังปะมะของ เอจังเมตตาคุณัง อรหังเมตตาจงบังเกิดเป็นนักเมตตามหานิยม พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูใบปานวินาศสันติ นะสำเร็จ นะร่ำรวย นะมั่งมี นะมั่นคง นะมหาเศรษฐี นับร้อยร้อยล้าน นับพันพันล้าน นับร้อยร้อยล้าน นับพันพันล้าน นับร้อยร้อยล้าน นับพันพันล้าน นับล้านล้านบาท ทุกท่านทุกคน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ เอารวยบ่ เศรษฐีบ่ สาธุ ลูกหลานปู่รวยและเป็นเศรษฐี
มาเบิ่งพี่นาง มาเบิ่งเด้อ เด็กนี่
ปวดขาไปเลย
ก็ยืนด้วยก็หักแล้ว
ครับ เมื่อสองเดือนพอ อายายนั่งนี่ เอ๊ะ จุดไหนอยู่ มันเป็นแบบนี้ มี20 ล้านก็มี
เขาเคยมาขออยู่
อันนี้เพิ่นได้สำเร็จอย่างสอบได้บ่
เพิ่นอัน ขายได้
ไหวแล้วขอต่อเลย
เออ
ถ่ายไว้เด้อรูปเลขเด้อ มันล่มแล้วบ่
เอาลงไว้เถอะบอก
ล่มแล้วบ่ล่ม
เอา ลูกไว้ มันลงโอ้มันลงลงแล้วอันมาลงแต่ว่า เห็น คือไม่ ให้มาสองอัน อาจสิบ่ถือนะคนบ่ให้คือกัน จ้ะ จ้ะ อ้ายบ่ได้เอากระเป๋า
บ่ เราเล็กกี่เด้
ไม่กี่
เอาแม่ก่อน
โอ้ย ลมกระดอเนาะ ลม ลมแห้ง
ถ่ายรูปเป็นคณะของนางรำของเฮา จังไหนเพิ่นเปิดทรัพย์ให้เฮาบัดนี้
หวาน
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
พนมมือ พนมมือนะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
เอา มาถ่ายกัน มาแล้วแม่
มา เข้ามาเร็ว
เป็นยังคือนั่งแล้วนั่น นั่งผิงไฟอยู่แหละ โอ้ พอดี
เข้าไปเล็ก เข้าไป
ไปพื้นคุณ
มาคนสวย มาลูกมา
มันอยู่นี่ เออ อยู่ข้าง เออ พอดีเลย เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
ลุงถ่ายให้บัดนี้เข้าไป
ครับผม
ไปเด้อ ครับ มองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เอา ประนมมือท่าหนึ่งครับ ขอพรปู่ ขอพรข้อใหม่ให้สำเร็จเร็ววันนะครับ โอเค สวยมาก
หนึ่ง สอง โอเคครับผม